น่ารักเกินปุยมุ้ย เยอะ นี่ฮาว นี่ฮาว
ขึ้น มันขึ้นแล้วมันมันโซ่แล้วมันก็วิ่ง
ไฮ หน้าแมวเบื่อมาก เคี้ยวกด เคี้ยวกุด ดำ ดำ หน้าแบบสดชื่นมาก เออ สดชื่น อะไรจะสดชื่นขนาดนี้ เออ เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร โดนฉีดก้นมาใช่ไหม ง่วงขนาดนี้ ตกลงนี้นะระวังตกลงในนี้นะ ดำ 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 ดำมาก ดำมาก ผมชื่อเขี้ยวกุดครับ เขี้ยวกุดตรงไหนเนี่ยฮะ ดำชัดๆ ดำชัดๆเลย ดำชัดๆเลย